ช่วงนักพยากรณ์อากาศเปลี่ยนโลก การพยากรณ์อากาศเพื่อการบิน กรมอุตุนิยมวิทยาต้องตรวจ เฝ้าระวังสภาวะอากาศตลอด 24 ชั่วโมง วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อพยากรณ์อากาศ ด้วยเครื่องมือและประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญของนักพยากรณ์อากาศ เพื่อให้ได้ชุดข้อมูลที่แม่นยำที่สุดสำหรับอุตสาหกรรมการบิน
การทำงานของเจ้าหน้าที่ของกรมอุตุนิยมวิทยานำไปใช้ประโยชน์เพื่อการบิน นอกจากข้อมูลในเชิงประจักษ์ที่เราได้ในแต่ละวันจากระบบคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยยังจำเป็นต้องอาศัยประสบการณ์ของนักอุตุนิยมวิทยา ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านมาประกอบด้วยครับ
ก่อนนักบินจะนำเครื่องบินพาผู้โดยสารทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และลงจอดที่สนามบินปลายทางนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากสมรรถนะของเครื่องบิน ฝีมือนักบินแล้ว สภาพอากาศก็เป็นตัวแปรสำคัญที่มีผลกระทบต่อการบิน การจัดทำแผนการบินเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ลดต้นทุน คือเป้าหมายของการแข่งขันของอุตสาหกรรมการบิน การวางแผนการบินด้วยข้อมูลพยากรณ์อากาศเพื่อการบิน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกๆเส้นทางบิน
การพยากรณ์อากาศเพื่อการบินเนี่ยจะเจาะจงทั้งพื้นที่เจาะจงทั้งเวลาเส้นทางการบินเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ซึ่งองค์กรที่กำหนดมาตรฐานเรียกว่า ICAO จะเป็นคนกำหนดค่าต่ำสุดของการขึ้นลงของแต่ละเครื่องบินนะครับ โดยทางอุตุวิทยาการบินเนี่ยจะเป็นคนตรวจและรายงานและก็พยากรณ์ค่าเหล่านี้ เพื่อจะให้นักบินเอาไปวางแผนนะเส้นทางบินนะฮะอันนี้คือเป็นประโยชน์ที่ค่อนข้าง มากในด้านอุตสาหกรรมการบินครับ
การบริการข้อมูลอุตุนิยมวิทยาการบิน ตามข้อกำหนดของ ICAO ประกอบด้วย รายงานอากาศการบิน พยากรณ์อากาศบริเวณท่าอากาศยาน และคำเตือนสภาพอากาศร้ายที่มีผลกระทบด้านการบิน รวมไปถึงการจัดทำเอกสารประกอบการบิน และทั้งหมดนี้คือหน้าที่และภารกิจที่สำคัญของกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศเพื่อการบิน เพื่อให้นักบินนำข้อมูลสภาพอากาศใช้วางแผนการบินให้เกิดความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงสุดในการบิน อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน